สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับทอตะวันฟาร์มนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับ อี พี ที่เจ็ดนะครับ เกษตร Organic ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาดู สวนป่านะครับ ที่เรา ทอตะวันฟาร์มได้ ปลูกนะครับกันใน ปีที่ผ่านมานะครับ ยังไม่ครบหนึ่งปีนะครับนี่ เป็นปลูกตอนเดือนกรกฎาคมสิงหา นะครับ ซึ่ง ผ่านมา สี่ห้า เดือนนะครับ ก็ เป็นสวนป่าเบญจพรรณนะครับ ที่พวกเราได้ตั้งใจจะปลูกนะครับ เพื่อ เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ เป็น ระยะยาวนะครับ ปลูกไว้ ให้ลูกให้หลานนะครับ ใช้ ไม้นะครับ เพื่อ จะได้เห็นนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ เป็นต้นยางนานะครับ ยางนาอายุไม่ถึงหนึ่งปีนะครับ เนี่ยตอนเราปลูกลงไปนะครับ ยางนาครับ จะมีต้นอะไรอีกครับ ที่เห็นตอนเปิดคลิปไปนะครับ เมื่อกี้ต้นคลิปเป็นต้น พะยูงครับ พะยูงไทยนะครับ สวยมากครับ พะยูงไทย เหมาะกับดินทรายมากเลยครับ ส่วนของเรานะครับ โตขึ้นมาแบบสวยมากครับ ประมาณ ถึงเอวได้เลยครับ ประมาณเมตรครึ่ง นะครับ ประมาณเมตรยี่สิบนะครับ ได้เลย นะครับ ก็จะปลูกระยะห่างนะครับ ประมาณ สองคูณสองเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ปลูกสี่คูณสี่ครับ เดี๋ยวเรารอดูว่าตอนโตขึ้นไปนะครับ จะ สูงแข่งกันไหม หรือว่า <laughs> จะเบียดกันเกินไปหรือเปล่านะครับ ใช้ระยะ สองคูณสองครับ สองเมตรคูณสองเมตรนะครับ ทั้งสองฝั่ง อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ ตามสภาพ ภูมิประเทศของสวนเรานะครับ เราจะพาเดินชมครับ อนาคตนะครับ ก็หวังว่าป่าตรงนี้นะครับ จะเป็นปอดของชุมชนนะครับ เป็นปอดของ ชาวบ้านนะครับ เป็น สวนที่จะมีเห็ดนะครับ เก็บเห็ด นะครับ เห็ดต่างๆนะครับ ยังไม่ได้ใส่เชื้อเห็ดนะครับ ทุกอย่างนะครับ ต้นพะยูงนะครับ ต้นยางนานะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีต้นแดงนะครับแซมไว้บ้างนะครับ มะ มะค่าโมงนะครับ มะฮอกกานี นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ยัง ไม่ถึงหนึ่งปีครับ ในหน้าแล้งนะครับ เราก็แบบนี้ครับ เราก็จะเอารถไถนะครับ มาไถแล้วก็ปั่น ตามร่องของ ต้นไม้นะครับ ให้ ดูไม่รกจนเกินไปนะครับ ถามว่าต้นไม้ อยู่รกๆได้ไหมนะครับ ธรรมชาติของเขานะครับ เพราะเป็นไม้ป่า นะครับ เขาสามารถอยู่ได้อยู่แล้วนะครับ เจริญเติบโต เพื่อความสวยงามแล้วก็ให้เขาเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็ไถออกนะครับ ปั่นออกนะครับ ตอนหน้าแล้งปีที่แล้วนะครับ ก็ น่าดูเลยครับ เราใช้ระบบ สายน้ำหยดนะครับ หยดมา จาก แทงน้ำนะครับ ที่อยู่ นู่นนะครับหัวนานะครับ มีตายบ้างนะครับ ในระหว่างนั้นนะครับ นี่ครับต้นเล็กๆนะครับ เกิดมาใหม่นะครับ บางต้นตายไปแล้ว หรือโดนตัดหญ้านะครับ ก็จะมีเกษตรกรบางท่านนะครับ มา ตัดหญ้าไปเลี้ยงวัวนะครับ ก็ไม่เห็นต้นไม้นะครับ ก็ตัดต้นไม้ออกไปด้วยนะครับ แต่ในปีหน้านะครับ หวังว่า จะไม่โดนตัดแล้วนะครับ เพราะว่าต้นไม้เราก็เริ่ม ที่จะเป็นต้นสูงนะครับ ก็จะปลูกสลับกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นพะยูง นะครับ พะยูง ไม้พะยูงนะครับ กับต้นยางนานะครับ ส่วนไหนที่ต้นที่เขาตายนะครับ เราก็จะหา ต้นไม้ป่าชนิดอื่นนะครับ มา ปลูกทดแทนนะครับ ปลูกแซมของเขานะครับ ใน ช่วงที่บริเวณพื้นที่น้ำขังนะครับ ก็จะตายไปค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ ซ่อมแซมนะครับ เดี๋ยวต่อรอ ก่อนหน้าฝนนะครับ สักเดือนนะครับ สักมิถุนายนนะครับ พฤษภามิถุนายนนะครับ ก็จะหาต้นไม้มาปลูกนะครับ เสริม นะครับ เพื่อไม่ได้ลำบากในการดูแลในการรดนะครับ ก็จะพาไปดูนะครับ นี่ต้นยางครับ ต้นนี้สวยมากครับ แตกใบออกนะครับ แตกกิ่งแตกก้านออกสวยนะครับ ต้นยางนานี่ก็จะเป็นต้นไม้ที่ สูงตรงนะครับ เนื้อไม้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ สำหรับใช้ประโยชน์อะไรนั้นนะครับเดี๋ยว เราจะทำคลิปบอกกันอีกทีนึงนะครับ สำหรับวัยรุ่นนะครับรุ่นใหม่ก็ บางคนอาจจะเคยเห็นนะครับบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตาม ริมน้ำ อยู่ตรง สะพานคอสะพานนะครับจะเห็นชัดเจนมากจะมีลำต้นสูงใหญ่นะครับเป็น เปลือกด้านนอกกับที่ด้านนอกเขาจะเป็นสีขาวๆนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ปลูกไว้ก็ประมาณ หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่กว่าๆนะครับ ปลูกไปครับปลูกเป็นป่านะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะปลูกนะครับ อ่าไม่ต้อง ลังเลอะไรครับว่า ปลูกไว้จะได้ตัดขายไหมเขาจะอนุญาตให้เราตัดหรือเปล่า นะครับ ขอให้ทำความเข้าใจอย่างนี้แบบนี้นะครับต้นไม้นะครับ กว่าเขาจะเจริญเติบโตใช้เวลานานนะครับ ไม่ต้องคิดแล้วครับปลูกเลยครับปลูกไปก่อนนะครับ ปัญหาการตัด เราค่อยมาคิดอีกทีนึงนะครับถ้าเราตัดไม่ได้เราก็จะได้เป็นป่านะครับ เป็นป่าช่วยโลกนะครับอนุรักษ์ไว้นะครับ เราหากินกับ พืชชั้นล่างนะครับพืชชั้นต่ำที่เป็น ขิงข่า นะครับกระชายนะครับปลูก ขายด้านล่างของเขานะครับ ปลูกเชื้อเห็ดนะครับ ขายได้ดีนะครับ แน่นอนว่า ความสุขจะเกิดจากตรงนั้นนะครับไม่ใช่การ ตัดขาย แต่อย่างใดครับ นี่ก็จะเป็นต้นมะค่าโมงนะครับ มะค่าโมง สำหรับเบี้ยที่เราซื้อมานะครับเราก็ ซื้อมาจากหลายที่นะครับก็จะมีทาง จังหวัดเลยนะครับจังหวัดพิษณุโลกบ้างนะครับ เบี้ยละ ห้าบาทสิบบาทครับซื้อมาเองนะครับไม่ได้ขอจากทาง ป่าไม้นะครับ ก็จะมี แพงๆหน่อยก็จะเป็น มะฮอกกานีโกโก้นะครับ แต่โกโก้ตอนนั้นนะครับปลูก ใส่แรงจนเกินไปครับตาย ครับเดี๋ยวพาเดินไปดูต้นเหลือๆเขาก็มีนะครับ อินทผลัมเราก็ปลูก <laughs> นะครับสองต้นปลูกไว้กินเองนะครับไม่ได้ปลูกไว้ขายนะครับ เพราะว่ากิโลละแพงมากเราก็เลยอยากจะลองดูนะครับ มารอดูกันว่าสามปีครับเราจะได้กินไหม ตรงนี้ก็เป็นต้นโกโก้ครับ โกโก้ที่เหลือรอดอยู่นะครับ หวังว่าเราจะได้กินกันนะครับ ในคลิป อี พี ถัดไปนะครับ อีกสองปีข้างหน้า สามปีข้างหน้าจะโตให้เราได้ดูได้ชมกันไหมนะครับ ก็ไปรอติดตามดูกันนะครับ ทางทอตะวันฟาร์มเราก็จะ ถ่ายคลิปแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆทุกๆสัปดาห์นะครับ เพื่อ ไม่ให้หายคิดถึงกันนะครับ เพื่อเป็น ความรู้นะครับ เก็บไว้ดูรุ่นลูกรุ่นหลานก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ ตรงที่ห่างๆหน่อยนะครับ ก็จะเป็น โกโก้นะครับ มีกาแฟด้วยนะครับ แต่ตายไปหมดแล้วครับ บางทีอาจจะไม่ชอบสภาพดิน บริเวณนี้นะครับ ไม่เหมาะกับ ดินแถวนี้นะครับ เพราะบริเวณของเราก็ ส่วนใหญ่แล้วเป็นดินเค็มครับ ตรงนี้ครับเป็นทอคลอง เล็กๆครับคลอง เรียกว่าไส้ไก่หรือเปล่านี้ไม่รู้นะครับ ไส้ไก่ก็จะเป็นขดๆ <laughs> อันนี้เป็นไส้ไก่แบบตรงนะครับ แนวตรงนะครับ เล็กๆนะครับ ปลูกไว้นะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ ต้นไม้เขาก็จะ ชอบเจริญเติบโตดีนะครับ อันนี้ไม่ได้ปล่อย ปลานะครับ ยังไม่ได้เลี้ยงอะไรนะครับ จะเห็นว่ายางนานะครับ เจริญเติบโตดีมากในบริเวณนี้นะครับ ยางนานะครับ สวย นะครับ สองสามปีนะครับ เราก็หวังว่าจะได้เก็บเห็ดกันนะครับ เห็ดโคน เห็ดตะไคร้นะครับ ต่างๆนะครับ ชมไป เรื่อยๆครับ บรรยากาศ ต้นยางนาครับ สวยๆครับ
อะไรคือ
ต้นใหญ่ๆนะครับ สวนของเราก็ จะมีพวก ประดูป่านะครับ ประดูป่าก็มีนะครับ แต่เราเอาไว้ตาม คันเทนานะครับ ตามคันเทนา ประดูป่า ประดูลายนะครับ กระพี้เขาควาย ประดูชิงชันนะครับ ก็มีนะครับ เราปลูกเพื่อ อนุรักษ์ด้วยนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมคนใดนะครับ ที่มีพืชแปลกๆนะครับ หรือมีเมล็ด พันธุ์นะครับ แปลกๆนะครับ คอมเมนต์บอกเราได้นะครับ เราสนใจมากเลยนะครับ ที่จะเอามา เพาะนะครับ เพื่อที่จะมาปลูกในสวนของเรานะครับ ให้มีความหลากหลายทาง ชีวภาพ ให้ได้มากที่สุดนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าก็จะสร้างเป็น ปอดของชุมชนนะครับ เพื่อให้ โลกของเรานะมีอากาศที่ดีนะครับ วันนี้นะครับ ต่อตะวันฟาร์มก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูมาจนถึง ช่วง ท้ายคลิป ของพวกเรานะครับ เป็นการ ถ่ายให้ดูถึง สวนป่านะครับ เราจะทำเกษตรแบบ Organic ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นครบวงจรมีพืชระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับ แบบไม่ต้องพึ่งสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวใน อี พี ถัดๆไปนะครับ ก็จะพาไปดูสวนนะครับ ที่เขา ทำเป็นสวนป่านะครับ ป่าพะยูงนะครับ ป่ายางนา แล้วก็สวนเกษตรผสมผสานนะครับ ให้ได้ดูกันใน อี พี ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เช่นเคยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับ พวกเรานะครับ ทอตะวันฟาร์มให้ ได้ทำคลิปนะครับ ให้ได้ทุกท่านดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับ อี พี นี้ครับ อี พี ที่เจ็ดนะครับ การทำ เกษตร Organic แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวนป่าวันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ